มาเอาแฟงใส่เลยพี่น้อง หลังจากที่ปล่อยให้กระดูก เอาวุ้นเส้นใส่ก่อนพี่น้อง วุ้นเส้นอันนี้ก็ดีดีเด้ ปล่อยให้กระดูกเพิ่นร่อนแล้วก็สิเอาแฟงใส่บัดนี้ อากาศแบบนี้สดร้อนๆก็เข้าท่าอยู่เด้พี่น้อง ยายว่า บ่มีแสงแดดเลยมื้อนี้ พ่อบักแฟงเพิ่น นั่นก็เอาทั้งตัว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กระดูกตอนคุโลเคเล เพิ่นก็สิเปื่อย ใส่วุ้นเส้นหลายๆมันแซ่บมันวุ้นเส้นพี่น้อง <laughs> ยายก็มักวุ้นเส้นจ้ะ เดี๋ยวเอาแฟงโปะลงก่อน ฟดบุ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  พายุเข้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะมาบ้านยายบ่ ไปทางบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมไปพุ่นบ่ วังสามหมอไปพุ่นเสียดบ้านยายไปเลย
ห้าโมงครึ่งแก้เลยลูก
ไปไสก็สร้างหัวมันเถอะเนาะ
พอแล้วแม่ผมฝากไปส่งเรื่อง
ตามดินฟ้าอากาศ ก็อยากให้ตกอยู่ว่าได้ขังเขาหลายๆขังน้ำ น้ำเขาเขาหลายๆ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องปล่อยให้แฟงเพิ่นนั่นจักหน้อยนึงก็เอาแล้วเด้ เรียบร้อย บดอ้วๆอยู่นี่จักบาทกันจ้ะ ข้าวทาบ่พี่น้องจ้า มากิน ข้าวเช้านำยายโจมเด้อจ้า ต้มจืด ร้อนๆจ้า อากาศเย็นๆหนาวๆ